ขออนุญาตฝากผลงานทางร้านของเราด้วยค่ะ ร้านอยู่ที่ไหน ร้านสมยศ ศาลเจ้าที่ประตูหน้าต่างและวงกบ อยู่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี ติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นงานบ้านทรงไทยเป็นศาลไม้หลังคากระเบื้อง นี่แหละค่ะ ขนาดกว้างใหญ่ ขนาดหน้ากว้าง1.30 เมตร ขนาดกว้าง1.30 เมตร ความยาว1.60 เมตร เข้าไปข้างใน1.60 เมตร หลังใหญ่ หลังคาสีแดง เราจะทำเป็นฟักหลอก ฟักแปะเอา ตรงจั่วใต้จั่วหลังคาลงมานะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วย นี่ ตรงนี้ เป็นฟักหลอกๆ ไม่ใช่ฟักแบบฟักจริง ฟักหลอกค่ะ ฟักจำลองขึ้นมา ทุกอย่างเป็นงานปานีตเป็นงานไม้เก่า ทางร้านรับทำตามขนาด อยากได้ไม้แบบไหน อยากได้ไม้อะไร ลองมาปรึกษามาถามทางร้านเราได้นะคะ ศึกษาไว้ก่อนค่ะ ค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ อันนี้ก็ขอฝากผลงานเราด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ